คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับอ่ะเรามาดูกันเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลายินดีด้วยสำหรับทุกท่านที่ได้รับโชคนะครับ และกดติดตามไว้ ขอให้ท่านโชคดีต่อไปในงวดต่อไปนะครับอ่ะเรามาดูหวยมันออกอะไรนะหวยรัฐบาลออก ศูนย์หนึ่งสองใช่ปะศูนย์หนึ่งสองขีดแล้วก็สองตัวล่างออกศูนย์หกใช่ไหมครับมีเลขศูนย์มีเลขหกที่เข้ามานะครับเลขสองเข้ามาข้างบนเลขสองเข้ามาหนึ่งตำแหน่งนะครับแล้วก็เอ่อเลขอันนี้ข้างบนนะเข้ามาสองตำแหน่งส่วนข้างล่างเข้ามาครบครับสองตัวล่างเข้ามาครบเลยนะครับศูนย์หกนะครับเราจับคู่ไว้ตรงนี้เห็นไหมครับหกศูนย์ออกศูนย์หกนะครับอันนี้สำหรับของสูตรของมหาเศรษฐีนะครับเดี๋ยวมันจะมีหลายสูตรเดี๋ยวลองทยอยดูกันนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวดูทีละสูตรแล้วกันก่อนอื่นสิ่งใดเลยก็ไปกดในปุ่มของกดติดตามก่อนนะครับแล้วก็จะได้ร่วมมีโชคไปด้วยกันนะครับอ่ะหวยออกหนึ่งห้าห้าศูนย์หนึ่งสอง สองเก้าล่างศูนย์หกนะครับงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมหกห้านะครับโอเคเรามาดูในส่วนของที่เป็นหลักๆก่อนละกันนะครับที่เป็นหลักตำแหน่งของมันก่อนละกันเนาะร้อยบนหนึ่งร้อยบนสุดที่หนึ่งนะครับสามสามลบสามมีเลขศูนย์ไหมมีเลขศูนย์ครับตรงนี้เลขศูนย์ต่อมาครับสามารถไปกดดูย้อนหลังได้นะครับเพราะว่าสถิติมันย่อลงไว้นะครับต่อมาเด่นร้อยบนว่าบางคนเดี๋ยวค่อยมาเช็คที่หลังกันก็ได้เด่นร้อยบนหนึ่งเด่นร้อยบนหนึ่งสุดที่หนึ่งนะครับสิบหกลบสองมีเลขศูนย์ไหมมีครับ นำมาเทียบเห็นไหมครับที่ผมบอกว่าให้นำมาเทียบกัน ต่อมาครับ เด่นร้อยบนหนึ่งเด่นร้อยบนหนึ่งมีเลขศูนย์ไหมอันนี้สามเดินมาสามสิบสองสามสิบงวดลบสอง นะครับ มีเลขศูนย์มีครับ เห็นไหมครับ หลักร้อยก็มาครบ ต่อมาครับ เด่นหลักสิบบน หลักสิบบนครับ เรามาดู หลักสิบบนนี้เลขเลขหนึ่งใช่ไหมอันนี้วิ่งสิบบนหนึ่งสุดที่หนึ่ง เดินเข้ามาสิบสี่งวด มีเลขหนึ่งไหมมีครับ เลขหนึ่งเข้ามาครบ สิบสี่งวดแล้วนะ ต่อมาครับ เด่นสิบอ่ามีสิบบนอีกไหม อ่าเด่นสิบบนครับ เด่นสิบบนยี่สิบเก้างวดลบสี่มีเลขหนึ่งไหมมีครับ เห็นไหมครับนำมาเทียบกัน ผมใช้การเทียบไง ผมถึงบอกว่าดูหลายสูตรก็มีโอกาสจะขึ้นนะครับ ต่อมาครับ อ่าหลักหน่วยบน หลักหน่วยบนคือเลขสองใช่ไหม มีเลขสองไหม วิ่งหน่วยบนสุดที่หนึ่งยี่สิบเจ็ดงวดครับ มีเลขสอง นะครับ ต่อมาครับ หน่วยบนครับ หน่วยบนสุดที่หนึ่งหน่วยบนหนึ่ง สิบหกลบหนึ่งมีเลขสองไหมมีครับ เข้ามาครบครับ นี่เข้ามาครบเลยไหมเลขสองแล้วเข้าไปตัดกับไอ้สูตรเลขดับอีกทีไง อันนี้เลขสิบครบ เข้ามาครบ ร้อยครบ เข้า เข้ามาครบครับร้อยเข้ามาครบ สิบตำแหน่งหลักสิบเข้ามาครบ หลักหน่วย เข้ามาครบ เปิดดู YouTube ย้อนหลังได้นะครับ มี YouTube ลงให้อยู่ไม่ได้ลบออก แต้มสองตัวบนครับ เรามาดูซิ ในส่วนของแต้มสองตัวบน แต้มสองตัวบน ศูนย์หนึ่งสองใช่ไหมหนึ่ง แบบนะครับ ศูนย์หนึ่งสองหนึ่งบวกสองได้สามได้แต้มสามเราดูซิ แต้มสองตัวบน แต้มสามมีครับนี่ อันนี้เดินเข้ามาสิบแปดลบหนึ่งงวดนะครับ สุดที่สองมีแต้มสามไหม มีครับ สุดที่สาม สี่สี่สิบหกงวดลบสี่งวดมีแสมีสามไหมมีครับ เห็นไหมครับพอเทียบกันมันก็จะเข้ามาครบเห็นไหมครับ ต่อมาครับแต้มสามตัวบนบ้างแต้มสามตัวบนศูนย์หนึ่งสองแต้มสามเหมือนกันนะครับมีแต้มสามไหมสุดหนึ่งสามสิบสี่งวดลบสามมีสาม ต่อมาสุดที่สองสี่สิบห้างวดลบ ห้า มีแต้มสามไหมมีครับ ต่อมาครับสุดที่สาม เดินเข้ามาสามสิบสามงวดลบสี่มีแต้มสามมามีครับ เห็นไหมครับ อันนี้เข้ามาครบเลยนะ ก็ว่ากันไปตามสูตรนะครับ ต่อมาเราก็มาดูในส่วนของ ข้างล่างกันอ่าดับข้างล่างกันดับมาบ้างไหมอ่ะดูข้างล่างก่อน ดับร้อยบนตลอดชีพ ดับร้อยบนตลอดชีพร้อยบนมันเป็นเลขศูนย์ใช่ไหมอันนี้ถูก นี่ใส่ติ่งตั้งปีหกตั้งแต่ปีหกสองนะเลขเจ็ดถูก ต่อมาดับสิบบนนะสิบบนต้องเป็นเลขหนึ่งอันนี้ถูกต้องครับสูตรหนึ่งสูตรสอง นะครับ อันนี้ก็คือไว้ตัดไงดูจากข้างบนเสร็จเทียบกันเสร็จแล้วก็มาดูมาตัด เสร็จแล้วมาดูในส่วนของดับหน่วยบนตลอดชีพ ดับหน่วยบนตลอดชีพ เลขสองใช่ไหมอันนี้หลุดไปเราปรับปรุงติดลบนะครับอันนี้แปดหกมีสะดุดเล็กน้อยอยู่หลักหน่วยนะครับ ในส่วนที่หนึ่งดับหน่วยบนนะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของหลักสิบล่างกันบ้าง หลักสิบล่างแป๊บนะครับ หลักสิบล่าง วิ่งล่างมีไหมอ่ะวิ่งล่างมัน วิ่งล่างศูนย์หกศูนย์กับหกมีหกครับ นี้เดินเข้ามาสามสิบสี่งวดลบสามวิ่งล่างเฉยๆนะ ต่อมาวิ่งล่างสุดที่สอง สี่สิบเจ็ดงวดลบหนึ่งมีเลขศูนย์ครับนะครับ ไปดูย้อนหลังนะ วิ่งล่างสามนะครับ ถ้าใครจะคำนวณก่อน วิ่งล่างสาม สิบหกลบหนึ่งอันนี้เราปรับปรุง วิ่งล่างดอกจันเฉยๆสามหกเราปรับปรุง อันนี้วิ่งล่างดอกจันสองดอกนะครับรอปรับปรุงนะ ต่อมาครับเรามาดูในส่วนของหลักสิบกันบ้าง หลักสิบ หลักสิบล่าง เป็นเลขศูนย์ใช่ปะเออ หลักสิบล่างเหมือนจะหลุดนะ เราปรับปรุงแล้วกัน ต่อมาครับ หลักหน่วยล่างอะหลักหน่วยล่าง หลักหน่วยล่างต้องเป็นเลขหกใช่ไหมเลขหกเข้ามานะครับ อันนี้เดินเข้ามายี่สิบงวดลบสามต่อมาครับ เด่นหน่วยล่างสิบเจ็ดลบสองมีเลขหกมา อ่ะเราปรับปรุงนะ มาเข้าเข้าแต่โต๊ดต่อมาแต้มสองตัวล่างครับ แต้มสองตัวล่างครับบ้าง แต้มสองตัวล่างศูนย์กับหกได้หกต้องเป็นแต้มหกใช่ปะอันนี้เดินเข้ามา มีอยู่ สูตรที่หนึ่ง สี่สิบเอ็ดงวดลบสี่นะครับ แต้มหกต่อมาสูตรที่สอง เอส สอง แต้มหกมีครับสามสิบห้างวดลบสองต่อมาครับ เอส สาม สิบแปดเดินเข้ามาสิบแปดงวดมีไหมไม่มี อันนี้เราปรับปรุง เดินเข้ามาสองสูตรเทียบกันได้ ต่อมาครับเรามาดู ดับ ดับ ดับสิบล่างดสบคือดับสิบล่างนะของผมอ่ะคือผมเขียนตัวย่อเอา ก็ต้องเป็นเลขศูนย์ใช่ไหมนี่ถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้อง นี่ใส่ติดตั้งแต่ปีหกสองนะ ดับหน่วยล่าง ดับหน่วยล่างคือเลขหกใช่ไหมอันนี้ติดลบ อันนี้ถูกต้อง โอเค นะครับ ข้างบนติดลบ อ่ะ ข้างบนสะดุดหนึ่งสูตร ข้างล่างสะดุดหนึ่งสูตร สะดุดในหลักหน่วย หน่วยล่างกับหน่วยบน แค่นั้นเองสถิติตั้งแต่ปีหกสองนะ อ่า ต่อมาเรามาดูในส่วนของ เหมือนข้างบนเดินดีกว่านะงวดเนี้ย อืม ดับ ดับสิบล่าง แต่ว่าในสูตรของโบราณอ่ะ เอ่อ สูตรของโบราณอ่ะ ศูนย์หกเข้าจังๆเลยนะครับ ดับสิบล่าง อันนี้ติดลบ อันนี้ อ่า อันนี้หน่วยล่างไม่มีปัญหา เข้าหมด โอเคนะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของอันนี้กันบ้าง วิ่งบน วิ่งหรือเด่นบนใช่ปะ ศูนย์หนึ่งสองศูนย์หนึ่งสองนี่ เลขหนึ่งเลขสองเข้ามาครบครับ เดินเข้ามาสี่สิบเด่นหน่วยบนหนึ่งสี่สิบห้าลบสอง ต่อมาเด่นบนสอง เด่นบนสองข้างบนค่อนข้างมาดีนะ ห้าสิบงวดลบหนึ่ง ต่อมาเด่นบนสาม มีเลขศูนย์เข้ามา เห็นไหมครับก็คำนวณตามจริงนะไปดูได้เลยดูย้อนหลังนะครับเด่นบนหนึ่งคนที่ติดตามก็จะเห็นในทุกสูตรเลยล่ะ นะวิ่งบนหนึ่งวิ่งบนดอกจันสามสิบหกงวดลบหนึ่ง มีเลขศูนย์ วิ่งบนดอกจันสองดวงครับ มี สองตำแหน่งเข้ามาสองตำแหน่งเลย นะครับเดินเข้ามาสามสิบสองงวดลบสอง ต่อมาครับวิ่งบน วิ่งบนดอกจันสามดวงครับมีหนึ่ง มีสอง ครับสองตำแหน่ง ต่อมาครับวิ่งบนสองวิ่งบนสอง วิ่งบนสองเฉยๆนะ มีหนึ่งมีสอง สองตำแหน่ง นะครับอันนี้เดินเข้ามาเจ็ดสิบเอ็ดงวดลบสอง ต่อมาวิ่งบนสาม เดินเข้ามาสี่สิบเอ็ดงวดลบสอง สี่สิบเอ็ดงวดลบสองมี ศูนย์มีหนึ่งเข้ามาสองตำแหน่ง ต่อมาครับวิ่งบนสี่ สี่สิบเก้างวดลบสอง มีไหม ศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งสองอ่าเราปรับปรุงนะครับต่อมาโชควิ่งบนหนึ่ง โชควิ่งบนหนึ่งมีหนึ่งครับ โอเค ต่อมาครับโชควิ่งบนสอง สี่สิบสองงวดลบสี่มีหนึ่ง ต่อมาครับวิ่งบนสุดวิ่งบนสุดสอง ห้าสิบหกงวดลบสอง อันนี้เราปรับปรุงนะครับอันไหนหลุดก็ว่ากันหลุดนะครับหมื่นล้านในที่สุดตลอดชีพนะมีหนึ่งครับ อันนี้สูตรตลอดสูตรที่เข้าสามตัวบ่อยๆนะ ต่อมาสูตรของมังกรเด่นบนมังกรเด่นบนมีศูนย์ครับ มีสองอันนี้เข้ามาสองตำแหน่งเช่นกัน ต่อมาครับธงชัยเด่นบนสามสิบเก้าลบสองมีศูนย์ มีหนึ่ง ต่อมาครับสูตรพันล้านครับสูตรพันล้านสามสิบสี่งวดลบสองมีศูนย์ มีหนึ่งครับเข้ามาสองตำแหน่ง นี้สามสิบสี่งวดลบสองต่อมาพิชิตล้านครับ เลข ศูนย์เข้ามาในรู้สึกในหลักร้อย นะครับอ่าแล้วก็มีในส่วนของมหาเศรษฐีแล้วที่เราบอกที่เราศูนย์หกเข้ามา แล้วก็มีเลขของวันจันทร์แป๊บนะเลขวันจันทร์ใช่ไหม สักครู่นะครับแป๊บนะ อ่านี่ วันจันทร์วันจันทร์ที่เป็นเข้าในส่วนของที่เราเลขเด่นใช่ไหม อันนี้เข้าตรงๆเลยศูนย์หก นะครับไม่รู้ท่านใดได้ได้รับโชคบ้างถ้าได้กดดูก็คงได้รับโชคนะขอให้โชคดีละกันเดี๋ยวติดกดติดตามไว้นะ ต่อมาเราก็มาดูในส่วนของอ่ะวันนี้ศูนย์หกเข้ามานะ ต่อมาสูตรตลอดชีพครับ สูตรตลอดชีพ ตลอดชีพตลอดชีพอันนี้ข้างล่าง มีศูนย์ มีหกนี่เข้ามาครบครับ โอเคนะครับ ก็ยังไงก็ ขอให้กดติดตามไว้นะครับก็จะเห็นในทุกสูตรของการคำนวณเลยนะครับกับของสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ อยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับสวัสดีครับ